สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครัวตามใจ by Nooyok มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ Nooyok จะพามาทำลอดช่องสิงคโปร์นมสดนะคะทุกคน อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวตามใจ by Nooyok ด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะทุกคน ก่อนอื่นเลยเรานำแป้งมันสำปะหลังนะคะ 500 กรัมค่ะ นำมาใส่ชามผสมนะคะ และก็เติมน้ำร้อนลงไปค่ะ ค่อยๆเติมนะคะทุกคน อย่าเติมเยอะนะคะ และก็นวดแป้งให้เข้ากันดีนะคะทุกคน จากนั้นเราจะใส่สีผสมอาหารลงไปนะคะ อันนี้เราจะใช้สีเหลืองไข่เนาะ นวดให้เข้ากันดีนะคะ ก็จะได้แป้งออกมาประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำแป้งที่เรานวดได้นะคะ มาคลึงเป็นแผ่นแบนๆ ก่อนนำแป้งมาคลึงนะคะ เราก็จะโรยด้วยแป้งมันนิดหน่อยนะคะ ทุกคน เพื่อที่ว่าแป้งของเราจะได้ไม่ติดบนพื้นที่เราคลึงนะคะ นี่ค่ะ คลึงเสร็จก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ขนาดตามใจชอบเลย นี่นะคะ คือเราหั่นเสร็จแล้วเรียบร้อย จากนั้นเราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะทุกคน แล้วก็นำแป้งที่เราหั่นเป็นเส้นๆลงไปต้มเลยค่ะ เมื่อแป้งที่เราต้มสุกดีนะคะ มันก็จะลอยตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ตักขึ้น และก็พักไว้ในน้ำเย็นได้เลยนะคะ แป้งที่เราต้มมันจะได้ไม่ติดกันนะคะทุกคน จากนั้นมาในส่วนของนมสดนะคะ เราจะใช้นมจืด 600 ml ค่ะ น้ำตาล 300 กรัมนะคะ อันนี้หวานมากหวานน้อยแล้วแต่ใครชอบเลยนะคะ และก็นำขึ้นตั้งไฟ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ อันนี้คือเส้นลอดช่องสิงคโปร์ที่เราต้มสุกเรียบร้อย พร้อมตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน พอเราตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วเราก็นำนมสดที่เราเคี่ยวกับน้ำตาลเมื่อกี้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ ถ้าใครมีน้ำแข็งนะคะ ก่อนรับประทานก็เติมน้ำแข็งได้เลยนะคะทุกคน อากาศร้อนๆแบบนี้ ทานของหวานๆเย็นๆนะคะ รับรองว่าสดชื่นแน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำตามดูนะคะ เมนูง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเนาะสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน สำหรับเมนูลอดช่องสิงคโปร์นมสดของเรานะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ